ก็ขอสวัสดีครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้มาจะเล่น Blox Fruits ครับ เราจะไปเล่น map Doors ประตูก็ขออภัยในเสียงดังด้วยนะครับ คำเตือนเกมนี้มีแสงที่แสบตาแล้วก็มีเสียง noise ที่ระคายหูเวลานี้นะครับ และยังมี jump scare อีกด้วย เชี่ยแบบนี้มี jump scare ด้วยเหรอ แล้วอันไหนคือเล่นคนเดียวอ่ะ อันนี้เหรอ มันคืออะไรอ่ะ เกม ทำไมมาแล้วมาเป็นเพลงนี้วะ ก็ประตูเปิดประตูมา อ๋อ เสียงลิฟต์นี่เอง เปิดเสียงไหมต้องเปิดเสียงไหม หากุญแจเหรอ นี่อะไรคีย์แกโอเคสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนมีใครอยู่ไหมผมเรียกพนักงานนะครับ พนักงานครับ ฮัลโหล เข้าตู้ทำไมวะ ไม่มีกุญแจเราแป๊บนึง ผมจะเล่นขัดใจหน่อยนะครับ ขอโทษ ว้าวมีดินสอด้วย โอเค ขออะไร อย่าขอดิไม่ชอบเลย กุญแจอยู่ไหนวะ อุ้ย ช่างมันเลยแล้วกัน โอเค นี่ก็ ใครยิงอะไรอ่ะ โอเคมีตู้ให้แอบ แสดงว่ามันต้องมีอะไรน่ากลัวน่ากลัวที่โผล่มาให้กูตกใจ มันเป็นเสียงอะไรบางอย่างที่เคาะประตูเรียกนั่นไง มันมาหาผมแล้ว เฮ้ย ออก คืออะไรอ่ะ อยู่ในตู้แล้วมีอะไรกระพริบก็ไม่รู้ทุกคน โอ้ยใครที่ไม่ได้เตรียมใจมาก็ไป let's go ไป ไป ชุบแบะ ในซอกนี้มีอะไรอ่ะ กว่าจะตั้งสติ ผมพร้อมแล้ว ไป let's go ไป โอ้มีเงินให้ผมเก็บ กระพริบคือน่ากลัว โอเค Out of my way โอเค คือตอนนี้ผมก็มองไม่เห็นอะไรเหมือนกันนะครับ Painting อะไรสักอย่างนะครับ โอเค เราเดินไปมั่วๆนะครับ ข้างหลังมันเป็นห้องมืดอะไอ้เชี่ย เอาอีกแล้ว ได้ยินเสียงฝนตกอะทุกคน คือแบบ หลอนจริงหลอนจริงไป เดินขึ้นบันไดเราไปกันต่อที่ โอ้นี่ไง เราต้องเดินกลับขึ้นไปปะครับทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เราโอ้ชิตมองไป ไปก็ตีนปะ เฮ้ยอย่าจ้องตาโอเควิ่งกลับ เราต้องเล่นก้มหน้า เราต้องเป็นสังคมก้มหน้าอย่างเงี้ยเหรอ อุ้ยเนี่ย โดนอะไรทุกอย่างเลยวะ ว้าว ดูห้องนี้สิครับ นี่เป็นห้องของคนรวยนี่นะ ไม่มี ไม่มี อุ้ยเหี้ยแมงมุมไม่แต่เลือดกูก็น้อยหรอกไอเวนไปไกลเลยกุญแจผมเลยอ๋อนี่กุญแจ แต่ก็ได้เงินอยู่ดีปะเราไปกันต่อ ชึบ อะไรอ่ะเฮ้ย อะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย มันไม่บอกผมว่าจะกระพริบตอนไหนอ่ะ โอ้ ขอบคุณทุกคนที่รับชม ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ